กิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ออกรับบริจาคเลือดห้างโลตัสสาขาละไม เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางถนอมศรีรัตนรักษ์ นายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย มอบหมายให้ นางสาววาสนาบรมธนรัตน์ รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย พร้อมด้วยคณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย ร่วมกับธนาคารเลือดโรงพยาบาลเกาะสมุย ได้ออกหน่วยเคลื่อนที่รับบริจาคโลหิตตามแผนประจำเดือน ณ ห้างโลตัสสาขาละไม อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี การออกหน่วยรับบริจาคเลือดของกิ่งกาชาดอำเภอเกาะสมุย เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ให้มีพระสุขภาพ พระนามัยสมบูรณ์ แข็งแรง ยิ่งยืนนานตลอดไป ซึ่งเป็นการจัดหาเลือดสำหรับใช้ในโรงพยาบาลเกาะสมุย โรงพยาบาลเกาะพะงัน และโรงพยาบาลเกาะเต่า จังหวัดสุราษฎร์ธานี โดยมีผู้บริหาร พนักงานห้างโลตัสสาขาละไม ประชาชนในพื้นที่ร่วมกิจกรรม โดยมีผู้ลงทะเบียนเพื่อบริจาคเลือดจำนวน สี่สิบ ราย มีผู้ผ่านการคัดกรองที่สามารถบริจาคได้จำนวน สามสิบ ราย ได้เลือดจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นสองพัน ซีซี สำหรับการบริจาคเลือดเพื่อช่วยชีวิตเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ถือว่าเป็นการทำบุญที่ได้กุศลเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ยังทำให้สุขภาพของผู้ที่บริจาคแข็งแรงจากการที่ได้บริจาคเลือด สำหรับผู้ที่สนใจบริจาคเลือด สามารถติดต่อได้ที่โรงพยาบาลเกาะสมุยในเวลาราชการ
สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิตรสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน